รางวัลของข้าราชการที่ทำงานอย่างทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนกันบ้างนะครับ ซึ่งจังหวัดพิจิตรเองจัดกิจกรรม วันข้าราชการพลเรือนพร้อมจัดพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติหรือว่าครุฑทองคำและเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีนี้ครับ นายอดิเทพกมลเวชผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีมอบเข็มเชิดชูเกียรติครุฑทองคำและเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีนี้ที่ศูนย์ราชการจังหวัดพิจิตรได้ดำเนินการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่คณะอนุกรรมการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นกำหนดและคณะอนุกรรมการได้มีมติเห็นชอบผลการคัดเลือกข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีนี้เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเผยแพร่เกียรติคุณของข้าราชการพลเรือนดีเด่นนะครับโดยมีคนที่ได้รับรางวัลในปีนี้นะครับสามท่านด้วยกัน
สามรายด้วยกันนะครับ นั่นก็คือนายสุเมธเมธีรัตนาพิพัฒน์นะครับนายอำเภอทับคอท่านที่สองครับนายกิติโชติตั้งกิติถาวรนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชตะพานหิน และก็อีกหนึ่งท่านครับนายสมควรภูมิชาติ พนักงานช่วยเหลือคนไข้สสามโรงพยาบาลพิจิตรและก็มีการมอบเกียรติบัตรให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับจังหวัดอีกจำนวน สิบเอ็ด รายด้วยกันครับ